สวัสดีค่ะทุกคน
ก่อนเริ่มคดีฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นี้ด้วยนะ เป็น Facebook ของเจ้าของช่องนี้ คดีนี้เกิดที่เมืองฟรีโบโล รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ พนักงานที่นี่มาทำงานกันตามปกติยกเว้นแคลซี่อายุ ยี่สิบสอง ปี เธอยังไม่มาทำงานและนี่ก็เลยเวลาทำงานมาหลายนาทีแล้ว เพื่อนร่วมงานจึงโทรศัพท์กลับไปหาแคลซี่ เพราะคิดว่าเธออาจจะยังไม่ตื่น เนื่องจากคืนก่อนหน้านั้นแคลซี่ได้บอกกับเธอว่า เธอมีนัดกับเพื่อนสนิทที่บาร์แห่งหนึ่ง และแคลซี่ได้สั่งกับเพื่อนสนิทว่า ถ้าเธอนอนหลับเพลินจนยังไม่ได้ไปทำงาน ช่วยโทรศัพท์กลับมาปลุกเธอด้วย แต่เพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะโทรอย่างไร แคลซี่ก็ไม่รับโทรศัพท์ ด้วยความกังวลเพื่อนสนิทจึงไปที่อพาร์ตเมนต์ของแคลซี่เพื่อปลุกเธอ สองสาวพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันแต่อยู่คนละห้อง เมื่อมาถึงเพื่อนสนิทพบว่าประตูหน้าห้องของแคลซี่ไม่ได้ล็อก เธอจึงเปิดประตูเข้าไปและเมื่อเข้าไป เธอเห็นแคลซี่นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง โดยแคลซี่สวมใส่เสื้อผ้าตัวเดียว เธอไม่ได้สวมใส่ชุดชั้นใน เพื่อนสนิทจึงเข้าไปเพื่อพยายามปลุกเธอ แต่เมื่อเธอจับร่างของแคลซี่ ร่างของแคลซี่นั้นเย็นสนิท จนเพื่อนสนิทชักมือกลับด้วยความตกใจ และเธอเริ่มสังเกตว่าแคลซี่ไม่ได้หายใจ เธอจึงรีบกดโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงจากการตรวจเช็คศพของแคลซี่ เธอถูกทำร้ายสาหัส จนเลือดของแคลซี่กระเด็นไปติดอยู่ที่ผนังห้อง ผลการชันสูตรเธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายในร่างกายของเหยื่อ ผู้เสียชีวิตในคดีนี้แคลซี่เฮเทอร์ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ฟลอริดา เธอเป็นเด็กที่ฉลาดซนและเธอมีพลังงานมาก เธอมีน้องชายหนึ่งคน เขาชื่อไลอัน แต่ไลอันได้รับการวินิจฉัยว่ามีพัฒนาการทางสมองล่าช้า พ่อแม่และแคลซี่จึงทุ่มเทเวลา และความรักทั้งหมดให้ไลอัน เธอชอบที่จะรีบกลับบ้านมาใช้เวลาในการดูแลน้องชาย จนกระทั่งน้องชายสามารถทำอะไรหลายอย่างได้ด้วยตัวเอง จนเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี แคลซี่ตัดสินใจเดินทางจากบ้านเกิดคือรัฐเท็กซัส มาเริ่มต้นทำงานและใช้ชีวิตที่รัฐเทนเนสซี และเธอต้องการเรียนต่อด้านจิตวิทยา แคลซี่จึงตัดสินใจย้ายมาที่นี่เพื่อหางานทำและเรียนต่อ และที่นี่เธอได้เริ่มงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ และเธอกำลังเตรียมตัวเพื่อเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยในเทนเนสซีด้านจิตวิทยา พ่อแม่ให้การสนับสนุนเธอทุกอย่าง แคลซี่โทรศัพท์บอกแม่ด้วยความดีใจว่า เธอได้งานและเธอได้รับการตอบรับเพื่อเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยแล้ว แม่และพ่อเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ แต่หนึ่งสัปดาห์ต่อมาแคลซี่กลับไม่ได้ไปทำงานตามปกติทำให้เพื่อนสนิทเกิดความเป็นห่วงจึงตามกลับมาปลุกเธอที่อพาร์ตเมนต์ จากการตรวจเช็คภายในห้องพัก ไม่มีร่องรอยการงัดประตูหรือหน้าต่างเข้ามา นั่นแสดงให้เห็นว่าเหยื่อน่าจะรู้จักกับคนร้าย และเธออาจจะเป็นคนเปิดประตูให้คนร้ายเข้ามาภายในห้อง เจ้าหน้าที่สามารถเก็บหลักฐานสำคัญได้มาก ทั้ง ดี เอ็น เอ เส้นผมของฆาตกร และลายนิ้วมือเปื้อนเลือดของคนร้าย ที่อยู่บนเตียงนอนของแอชลีย์เพื่อนสนิทได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าแคลซี่เคยมีแฟนอยู่กับเธอในห้องนี้ แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้เลิกรากัน อดีตแฟนได้ย้ายออกจากห้องนี้ไปพักอาศัยอยู่ที่อื่นทำให้ในตอนนั้นแคลซี่อยู่ห้องนี้เพียงคนเดียว ในช่วงเกิดเหตุห้องของแคลซี่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป นอกจากเจ้าหน้าที่จะมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาพยายามเข้าไปภายในห้องของเธอ ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์จึงได้โทรแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ทันทีทำให้ชายคนนั้นถูกนำตัวมาสอบสวนทันที และชายคนนี้เขาชื่อไมเคิลเขาได้บอกเจ้าหน้าที่ว่า ในตอนเย็นวันนั้นก่อนที่แคลซี่จะเสียชีวิต เธอได้โทรศัพท์หาเขาและชวนเขาไปทานอาหารเย็นด้วยกัน ไมเคิลตอบตกลงหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ เขาได้ขอตัวกลับห้องพัก แต่แคลซี่ได้บอกว่าเธอมีนัดไปเที่ยวกับเพื่อนที่บาร์ต่อ แต่ต่อมาเธอได้โทรศัพท์หาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ เธอบอกว่ามีคนมาก่อกวนเธอทำให้เธออารมณ์เสียมากๆ เธอบอกว่ามีผู้ชายชื่อแบรนดอน เขากำลังมาวุ่นวายกับเธอ และเขาค่อนข้างจะก้าวร้าวกับเธอ ตามคำให้การของไมเคิล เวลาตีสองครึ่งนั่นเป็นเวลาสุดท้ายที่เขาได้เห็นแคลซี่ยังมีชีวิตอยู่ และที่เขากลับมาที่ห้องของเธออีกครั้ง เพราะเธอลืมกระเป๋าไว้ในรถของเขา เจ้าหน้าที่ได้ขอเก็บลายนิ้วมือ และ ดี เอ็น เอ ของไมเคิลไว้เพื่อตรวจเช็ค และจากการตรวจวิเคราะห์แล้ว ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือในห้องของแคลซี่ไม่ใช่ของไมเคิล เจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของแคลซี่ เธอได้ส่งข้อความหาเพื่อนชื่อออตตาเวีย และชวนเขามาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เธอจะเสียชีวิต แต่ทำไมแคลซี่ต้องส่งข้อความหาออตตาเวีย หลังจากที่ไมเคิลส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์แล้วคำตอบคือทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน เขาสุภาพใจดีและชอบช่วยเหลือบรรดาเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ได้เชิญออตตาเวียมาสอบสวน ระหว่างการสอบสวนออตตาเวียไม่รู้เลยว่าแคลซี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อเขารู้จากเจ้าหน้าที่ว่าเธอถูกฆาตกรรมจนเสียชีวิต เขารู้สึกตกใจมาก เขายินดีและเต็มใจให้เจ้าหน้าที่เก็บลายนิ้วมือ และ ดี เอ็น เอ ไปเพื่อตรวจวิเคราะห์ จากการตรวจวิเคราะห์สรุปได้ว่า ออตตาเวียไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้ทำให้เขาถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคน การสืบสวนได้ผ่านไปเก้าวัน ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ผลการตรวจเช็คลายนิ้วมือเปื้อนเลือดที่ติดอยู่ที่ที่นอนของแคลซี่ มันคือลายนิ้วมือของแบรนดอนโบลิง เขามีลายนิ้วมืออยู่ในแฟ้มประวัติ เนื่องจากมีการจ้างงานเขาในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนหน้านั้น บริษัทแห่งนั้นต้องการตรวจเช็คประวัติอาชญากรรมของเขา เจ้าหน้าที่นำตัวแบรนดอนมาสอบสวน เขาได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขารู้จักแคลซี่ที่สถานออกกำลังกายแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกัน เจ้าหน้าที่ได้ถามต่อว่า เคยไปที่อพาร์ตเมนต์ของแคลซี่ไหม แบรนดอนตอบว่าเขาเคยไปและเขาไปมาแล้วหลายครั้ง เขาบอกต่อว่าปกติแคลซี่ไม่ชอบล็อกประตูห้อง เจ้าหน้าที่ได้ถามต่อว่าคุณเคยมีอะไรกับเธอไหม แบรนดอนตอบว่าเคย เจ้าหน้าที่ถามต่อว่าเมื่อไหร่ เขาตอบว่าในคืนที่เธอเสียชีวิต พวกเขามีอะไรกันด้วยความเต็มใจ แต่เจ้าหน้าที่รู้ว่าแบรนดอนโกหก เพราะภายในห้องของแคลซี่เกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรง และเธอถูกทำร้ายสาหัสก่อนเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ได้ถามถึงลายนิ้วมือเปื้อนเลือดของเขาที่ติดอยู่บนที่นอนของแคลซี่ แบรนดอนตอบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปติดอยู่ที่นั่นได้อย่างไร แบรนดอนยืนยันว่าเขาไม่มีทางทำร้ายแคลซี่ เธอกำลังจะเข้าเรียนต่อปริญญาตรี เธอกำลังมีอนาคตที่ดี เขาไม่มีทางทำร้ายเธออย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แบรนดอนยังคงยืนยันและปฏิเสธว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแคลซี่ แต่ระหว่างตอบคำถามแบรนดอนไม่กล้าสู้หน้าเจ้าหน้าที่ เขาหลบตาเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่จึงได้ขอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือของแบรนดอน โดยเจ้าหน้าที่ได้บอกเขาว่าถ้าคุณบริสุทธิ์จริง สิ่งนี้จะพิสูจน์ได้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำลายแคลซี่ เจ้าหน้าที่ได้ขอหมายศาลเพื่อตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของแบรนดอน และเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของเขาทำให้เจ้าหน้าที่รู้ความจริงและตกใจมาก เพราะในโทรศัพท์ของแบรนดอน เขาได้บันทึกวิดีโอการทำลายแคลซี่ไว้ทุกขั้นตอน การพิจารณาคดีเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด แบรนดอนถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุก สี่สิบ ปี และเขาไม่มีโอกาสขอทัณฑ์บน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน